โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ บทความที่นำมาชวนคุณในวันนี้จะเป็นบทความของ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ชื่อย่อว่ากลต.นะคะ ในหัวข้อชวนคิดวันนี้ก็คือ Real Estate Backed ICO ชื่อแปลกๆนะคะ เป็นสิ่งที่มาใหม่และเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ Real Estate-backed ICO เทคโนโลยีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และก็มีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนด้วยนะคะ ฟังแล้วก็ดูดีนะคะ แค่ไตเติ้ลของคำที่เขากล่าวมาของกลต.ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีด้านการเงินและการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สามารถมาบรรจบกันได้ด้วย แล้วก็ยังมีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนอย่างเพียงพอและเหมาะสมด้วยนะคะภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.นั่นเองค่ะ ในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Real Estate-backed ICO เป็นโทเก้นดิจิตอลที่มีอสังหาริมทรัพย์ หรือจะเรียกว่ามีกระแสรายรับจากอสังหาริมทรัพย์ เป็นหลักทรัพย์ หรือเป็นทรัพย์สินอ้างอิงนั่นเองค่ะ มาดูแนวคิดของ Real Estate-backed ICO กันก่อนนะคะ แนวคิดนี้เป็นอย่างไร Real Estate-backed ICO มีแนวคิดมาจากการแปลงทรัพย์สินให้เป็นโทเก้นดิจิตอลนะคะ โดยนำเทคโนโลยี เช่นบล็อกเชนมาใช้ในการออกโทเก้นดิจิตอลเพื่อนำเสนอขายต่อประชาชนทั่วไป เราเรียกว่า ICO Initial Coin Offering ค่ะ และนำเงินที่ได้ไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ โดยผู้ถือโทเก้นดิจิตอลจะได้รับผลตอบแทน สิทธิ หรือประโยชน์ต่างๆ ตามที่ผู้ออกโทเก้นดิจิตอลนั้นกำหนดนะคะ การออก ICO ในประเทศไทยจะอยู่ภายใต้พระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ปี 2561 ค่ะ ซึ่งกำหนดว่าให้ผู้ออกโทเก้นดิจิตอลได้รับอนุญาตจากกลต.มีการเปิดเผยข้อมูลตามที่กำหนด และต้องเสนอผ่านผู้ให้บริการระบบเสนอขายโทเก้นดิจิตอลที่รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการกลต.ก่อนนะคะ เพื่อให้มีกลไกคุ้มครองผู้ลงทุนอย่างเพียงพอและเหมาะสมค่ะ เพื่อสนับสนุนการนำเทคโนโลยีมาใช้ในตลาดทุนในการเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ของผู้ประกอบการ และก็เพิ่มทางเลือกการลงทุนของผู้ลงทุน เมื่อต้นปีนี้เองนะคะ 2564 กลต.จึงปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่อรองรับการออกเสนอขาย Real Estate Backed ICO ซึ่งเป็นการระดมทุนที่มีโครงการหรือทรัพย์สินรองรับ ในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็มีผู้ยื่นคำขออนุญาตออกเสนอขายแล้ว 1 ราย มูลค่าการระดมทุน 2,400 ล้านบาท และมีผู้สนใจจะขออนุญาตที่อยู่ระหว่างการหารือกับกลต.อีก 3-4 รายทีเดียวนะคะ ต่อไปเราคงได้เจอคำนี้บ่อยขึ้นนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องการจะออมเงินในรูปแบบอื่นๆ นอกจากการฝากเงินนะคะ คำถามถัดไป Real Estate Backed ICO เขาลงทุนอะไรล่ะ ผู้ออก Real Estate Backed ICO สามารถนำเงินที่ลงทุนนี้ ที่ได้จากการออก ICO ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ได้ 3 วิธีด้วยกันนะคะ 1. ซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้นโดยตรงค่ะ 2. ซื้อหุ้นที่มีสิทธิออกเสียงไม่น้อยกว่า 75% ของบริษัทที่ถือครองอสังหาริมทรัพย์นั้น และ 3. ลงทุนในสิทธิการเช่าในอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในรูปแบบใดนะคะ อสังหาริมทรัพย์ที่อ้างอิง นั้นจะต้องสร้างเสร็จ 100% พร้อมกับหารายได้ และมีมูลค่าการลงทุนไม่น้อยกว่า 80% ของมูลค่าโครงการ หรือไม่น้อยกว่า 500 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ จะต้องมีการกำหนดอสังหาริมทรัพย์อ้างอิงไว้โดยเฉพาะ ไม่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดทรัพย์สินอีกแล้วนะคะ ขณะที่การกำหนดผลตอบแทนของ Real Estate Backed ICO ไม่ได้จำกัดว่าต้องให้เป็นตัวเงินเท่านั้นนะคะ โดยผู้ออกโทเก้นดิจิตอลอาจกำหนดสิทธิของผู้ถือโทเก้นดิจิตอลให้ได้รับผลตอบแทนในรูปของประโยชน์อื่นๆ เช่น สิทธิในการเข้าพัก หรือการใช้ประโยชน์ในอสังหาริมทรัพย์นั้นก็ได้ค่ะ คำถามถัดไปนะคะ แล้ว Real Estate Backed ICO จะคุ้มครองผู้ลงทุนอย่างไรล่ะ เนื่องจาก Real Estate Backed ICO มีทรัพย์สินอ้างอิงเป็นอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นการรับรองและคุ้มครองประโยชน์ของผู้ลงทุนเหนืออสังหาริมทรัพย์นั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ทำให้ต้องมีทัสตีซึ่งเป็นผู้ถือครองทรัพย์สินโดยไม่บริหารจัดการนะคะ แต่จะดูแลการทำหน้าที่ของผู้ออกโทเก้นดิจิตอล เช่น ติดตามการจัดการทรัพย์สินของผู้ออกโทเก้นดิจิตอลให้เป็นไปตามหนังสือชี้ชวน และก็ดูแลรักษาสิทธิของผู้ถือโทเก้นดิจิตอลด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ถือโทเก้นดิจิตอล ทั้งนี้ทัสตีต้องเป็นอิสระจากผู้ออกโทเก้นดิจิตอล และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต.นอกจากนี้แล้วยังกำหนดให้ผู้ลงทุนรายย่อยลงทุนได้ไม่เกิน 300,000 บาทต่อการเสนอขายในครั้งนั้น ขณะที่ผู้ออกโทเก้นดิจิตอล จะระดมทุนจากผู้ลงทุนรายย่อยได้ไม่เกิน 4 เท่าของส่วนผู้ถือหุ้นหรือไม่เกิน 70% ของมูลค่าที่เสนอขาย แล้วแต่มูลค่าใดจะสูงกว่านะคะ เนื่องจาก Real Estate Backed ICO ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยจริงๆนะคะ พอเพิ่งได้รับอนุมัติเมื่อต้นปี 2564 นี้เอง และก็มีอยู่รายเดียวเองนะคะที่รับอนุมัติ คำถามถัดมานะคะ Real Estate Backed ICO และ REIT มีความเหมือนที่แตกต่างกันอย่างไรล่ะ Real Estate-backed ICO จะมีลักษณะคล้ายกับทัสเพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือ REIT นะคะ เพราะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันค่ะ แต่มีความแตกต่างในรายละเอียดนะคะ เช่น เงื่อนไขการเพิ่มหรือการลดอสังหาริมทรัพย์อ้างอิง รูปแบบของผลตอบแทน และข้อบังคับการจดทะเบียนซื้อขายในตลาดรอง โดย Real Estate-backed ICO จะกำหนดอสังหาริมทรัพย์อ้างอิงไว้โดยเฉพาะนะคะ และไม่มีการเพิ่มหรือลดทรัพย์สินอีก ขณะที่ REIT เองสามารถที่จะเพิ่มหรือลดทรัพย์สินได้นะคะ นั่นก็คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ในแง่ของผลตอบแทนแล้ว Real Estate-backed ICO ก็จะมีความยืดหยุ่นกว่า REIT นะคะ พอผู้ออกโทเก้นดิจิตอลสามารถกำหนดผลตอบแทนเป็นเงินก็ได้ เป็นสิทธิ เป็นประโยชน์อื่นใดก็ได้นะคะ ในขณะที่ผลตอบแทนของ REIT จะเป็นในรูปของเงินปันผลที่ได้จากการดำเนินงาน จะเห็นได้ว่า Real Estate Backed ICO ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนซื้อขายในตลาดรอง ในขณะที่ REIT ต้องจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ ในคำที่ว่า Real Estate Backed ICO ต่อไปแล้วคงจะคุ้นหูมากขึ้นนะคะ ในคำคำนี้ Real Estate-backed ICO ยังเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับผู้ลงทุนไทย ดังนั้นผู้ที่สนใจจะออมเงินทางด้านนี้ หรือลงทุนในด้านนี้ ก็ควรจะศึกษาข้อมูลภาพรวมของโครงการ จากการแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายโทเก้นดิจิตอล ที่เรียกว่าแบบ filing และร่างหนังสือชี้ชวนในการเสนอขายโทเก้นดิจิตอลเพื่อให้เข้าใจลักษณะ ความเสี่ยง ผลตอบแทน และการให้สิทธิของโทเก้นดิจิตอลดังกล่าวนะคะ ซึ่งอาจให้สิทธิที่แตกต่างกันไปในแต่ละโครงการ รวมทั้งข้อจำกัดด้านต่างๆ รวมถึงภาระทางด้านภาษี ซึ่งก็มีความแตกต่างจากการลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทอื่นๆด้วยนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของกลต.นะคะ www.set.or.th เราไปดูนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจใน Real Estate-backed ICO บ้าง ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่อยู่นะคะ อาจจะมีข้อมูลที่ยังไม่มากนัก แต่ในอนาคตต่อไปก็น่าจะมีคนมาลงทุนที่เป็นผู้ออกโทเก้นดิจิตอลมากขึ้น เราก็คงจะมีข้อมูลในการมองเห็นภาพนี้ได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง เราพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ